สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้ป้าดาพาเขามาป่าเนาะค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเล่นป่าเนาะค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องหมานบ่หมานไปลุ้นนำป้าดาเด้อค่ะ มากันหลายคนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง พอแล้วนะคะเนาะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว ค่ะดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง ลบเอาเลย เห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสร็จกระต่ายแล้วค่ะดอกแรกเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องงามงาม เห็ดไข่เขียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดอกบักงามพี่น้อง สวยงามสวยงาม ค่ะพี่น้อง มีดอกน้อยน้ำเนาะค่ะเนาะ เห็ดไข่น้อย พี่น้อง เห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ มุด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  เห็ดปวกดอกเดียวนะคะพี่น้อง โอ้ถือฝนเปื่อยหมดแล้ว เห็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง โอ้ยปวกกินขา น้อง เห็ดปวกแดงดอกนึงนะค่ะเนาะ โอ้มีดอกเดียว อุ้ย หักจ่อย เห็ดจ้อง มาพ้อเห็ดปวกตาบดอกบางใหญ่เลยพี่น้อง โอ้เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบ <laughs> ดอกงามครับพี่น้อง เออเดี๋ยวสั่งครับอึบอึบโอ้ยดอกงามค่ะ พี่น้องดอกเดียวปนอิ่มเลยค่ะ เห็ดปวกตามเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ถึงบานใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ได้ป่นได้ป่นค่ะดอกเดียวกับป่นอิ่ม ลงตาเราพี่น้องจ๋า อุ้ย อุ้ย หักเบิด เห็ดปวกแดงเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดดินหน่อยนะคะเนาะ น้อง เห็ดขาวไข่ดอกนึงค่ะงามงาม อุ้ยได้ป่นแล้วได้ป่นแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดขอไข่เขียวเนาะค่ะเนาะ โอ้ดอกเห็ดปวกดอกนึงค่ะ เห็ดปวกไร้ญาติ ผู้เดียวก็อยู่เป็นเนาะ งามค่ะพี่น้อง พอได้ป่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง แต่ทีละดอกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ดอกเห็ดปวก ไข่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวไข่ เห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้อง ดอก บานเนาะค่ะเนาะ ดอกนึงค่ะเห็ดปวก โอ้ย พี่น้องกำลังบาน พอได้ป่นเนาะค่ะเนาะดาเห็นนะ สองดอกสองดอกพี่น้อง นี่ เห็ดปวกนะคะพี่น้อง สองดอกสองดอก ต้องดอกงามๆนะคะ นอกจ้า อู้ยเห็ดไข่ดอกนี้งามค่ะ ดอกบางใหญ่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย สวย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  ดอกบักงามเลยค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ โอ้ย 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 พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย ปิ้งป่นเนาะค่ะเนาะ เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง ถ่านค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านเนาะค่ะเนาะ ดอกเดียวจ้า ดอกเดียวก็เอา หลายๆ ดอกก็ได้กิน เห็ดบ่ค่อยออกมาแน่เนาะค่ะพี่น้อง ไข่เขียวค่ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ ดอกงามอยู่ค่ะ ไข่เขียวค่ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ ดอกงามอยู่ค่ะ เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง ไข่เขียวค่ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ ดอกงามอยู่ค่ะ ขาวดินจ้าพี่น้อง ไข่หน่อยพี่น้อง โอ้ย ปวกกินหมดจ้าเบิ่ง พี่น้อง ปวกไร้ญาติพี่น้องจ้า เห็ดปวกไร้ญาติ โอ้ เห็ดปวกไร้ญาติพี่น้อง ดอกงามเนาะค่ะเนาะ ปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ย ฮากไม้เนาะค่ะเนาะ เออ มันอยู่ในฮากไม้ <laughs> โอ้ย เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ปวกกินกะสิหมดแล้วเนาะค่ะ ต้นหน้าแลครับพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่เนาะค่ะ โอ้ย ดอกสวย ดอกสวย พี่น้องได้ป่นแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้ป่นแล้วได้ป่นแล้วพี่น้อง เห็ดเขาไข่ขาวไงค่ะ อุ้ยอุ้ยงามค่ะ เห็ดเขาไข่ คุณอ่ะอุ้ยปิ่งป่นแสบๆ เช้าเดียนจ้าพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่แล้วค่ะ โอ้ย ดอกสวยดอกสวย พี่น้อง เห็ดเขาไข่ขาวไงค่ะ อุ้ยอุ้ยงามค่ะ เห็ดเขาไข่ คุณอ่ะอุ้ยปิ่งป่นแสบๆน้องเห็ดเขาไข่ค่ะ ดอกสวยๆค่ะพี่น้อง แม่ลูกพี่น้องแม่ลูก ไปดอกงามค่ะ โอ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ แม่กับลูก <laughs> เห็ดเขาไข่แม่กับลูกค่ะ กำลังงามๆค่ะ เห็ดเท่าค่ะพี่น้อง เห็ดเท่าเนาะค่ะเนาะ แกงหวานดีเนาะค่ะ พี่น้อง จีเห็ดไข่เนาะค่ะเนาะ กำลังงามๆค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้พอได้ป่นพี่น้อง พี่น้อง ได้ป่นได้แก้วอยู่เนาะค่ะเนาะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้อง